การรักครอบครัวนั้นจะต้องอาศัยความร่วมมือกันนะคะ จากทุกๆฝ่ายเลยทุกคนเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก มันไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งมีหน้าที่รักครอบครัว มีหน้าที่ ทำให้ครอบครัวมีความสุขอบอุ่น คนคนเดียวคนนั้นนะ ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะนึกถึงแม่ ถ้าพูดถึงบทบาทของคนคนนี้นะ เราจะรู้ว่าผู้หญิงเป็นพลังงานของบ้าน อันนี้ก็เรื่องจริงนะคะเขามีคำพูดที่เป็นโบราณของจีนเลยนะว่าแม่คือพลังงานของบ้าน เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์กลางนะคะ เป็นศูนย์กลางแม่คือหรือภรรยานั่นเองค่ะ เป็นศูนย์กลางในการแบบว่า ดูแลทุกคนในบ้านว่างั้นเถอะเป็นผู้ดูแลคล้ายๆอย่างนั้นนะเพราะนั้นมันก็เหมือนกับกัปตันคนที่กัปตันทีม คอยดูแล แต่พ่อเป็นผู้จัดการทีมนึกออกไหมพ่ออาจจะแบบไปหาเงินมา provide หาความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะ แต่ว่าคนที่ เป็นคนคุมผู้เล่นก็ส่วนใหญ่จะเป็นแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของแม่มีความสำคัญมาก ทุกคนมีความสำคัญน่ะแต่แม่ในอันดับหนึ่งนะคะ แม่แล้วพ่อและลูก ทีนี้อย่างที่ครูบอกว่าครอบครัวที่ไม่อบอุ่นเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเกิดจาก mindset ตั้งแต่พ่อแม่เลย ว่า เวลาครูพูดหลายคนจะเกลียดครูอีกแล้วนะสร้างศัตรูอีกแล้วถ้าครูอยากให้ครอบครัวอบอุ่นเนี่ยคือครอบครัวที่ไม่อบอุ่น คือครอบครัวที่พ่อแม่มี mindset ไว้ตั้งแต่แรกว่าฉันไม่ได้มีครอบครัวเพื่อให้อบอุ่น งงไหมหมายความว่าทุกคนไอ้ครูทำไมพูดแบบนี้เขามีครอบครัวเขาอยากให้อบอุ่นสิไม่ใช่ค่ะบางคนอยากให้ครอบครัวอบอุ่น แต่ไม่ได้ต้องการให้ครอบครัวอบอุ่นคุณรู้จักคำว่าอยากกับต้องการมันไม่เหมือนกัน เช่นอะไร บางคนพูดกับครูทุกปีเลยหนูอยากลดน้ำหนักค่ะ หนูอยากผอมค่ะ อีก2 ปีหนูก็อยากผอมค่ะอีก3 ปี5 ปีหนูก็อยากผอมอยากผอมอย่างเงี้ย5 ปีน้ำหนักเท่าเดิม ไม่ผอมเผลอๆอ้วนขึ้นด้วย เพราะอะไรเพราะเขาอยากผอม เขาไม่ได้ต้องการผอม ตัดภาพมาที่ครูเคยอ้วน ครูเขียนหนังสือลดน้ำหนักนะจำได้ใช่ไหมครูเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นก็เมื่อก่อนที่ครูเขียน Pocket Book ปีละ2 เล่ม ก่อนที่ตอนหลังเนี่ยตลาดหนังสือมันจะไม่เหมือนเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคือครูอ่ะเคยอ้วนจนถึงจุดหนึ่งแล้วครูอ่ะ ต้องการผอมครูไม่ได้อยากผอม ครูต้องการผอมพอครูต้องการผอมความต้องการครูตัดสินใจว่าฉันตัดสินใจว่าฉันจะผอม ครูก็เลย ลงมือทำไปดูเลยอ่านหนังสือเลยโน่นนี่นั่นทำทุกอย่างลองผิดลองถูกลองมาหมดแล้ว Yo-Yo effect โดนมาแล้วจ้าไม่กินอะไรนะไม่ค่อยกินข้าวกินน้อยมากกินเหมือนแมวดมนะน้ำหนักลงไป4 โล ภายใน2อาทิตย์ อีก2อาทิตย์ขึ้นเป็น8โล Yoyo effect ลองมาหมดแล้วนะ คือเราต้องลงมือทำ เพื่อให้มันเกิดขึ้น ไม่ใช่อยากจ้ะ เพราะฉะนั้นถ้าครูอยากผอมครูทำไง เฮ้ยฉันอยากไปวิ่งว่ะ เราผอมไหมล่ะ ไม่ผอม ครูต้องทำไง ต้องไปวิ่งไง ไปวิ่งกับอยากไปวิ่งไม่เหมือนกัน ครูก็บอกเพื่อนหลายคนว่าเฮ้ยแก ฉันเห็นแกไปวิ่งฉันอยากไปวิ่ง ครูฟังแล้วครูก็แบบเบะปากแบบ <laughs> นึกออกไหมดูแคลนมันอะดูแคลนมันเลยเหมือนไส้ <laughs> อยากวิ่ง ครูฟังแล้วครูรู้สึกว่า หลวยถ้วยอะเอาจริงหลวยถ้วยไร้สาระ เขาควรจะพูดว่า แกจะไปวิ่งวันไหน เดี๋ยวฉันเดี๋ยวนัดกัน นั่นน่ะคือคนที่เอาจริงกับชีวิตค่ะ ไม่ใช่ฉันอยากไปวิ่งอย่างแกจังเลยฉันเห็นแกไปวิ่งฉันอยากวิ่งพูดไปเถอะอยากวิ่งอะ นะคะ แต่มีบางคนที่เขาเป็นคนจริง บอกว่าวิ่งวันไหนอ๋อครูบอกวิ่งวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกัน นัดเลย ส่ง location ไปวิ่งตรงนี้ นี่คือคนที่ เขาจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงๆน้ำหนักลดแข็งแรงสุขภาพจิตดีโอ้มีความสุขเลยนั่นน่ะ เขา take action ตัดภาพมาที่การรักครอบครัวค่ะ ครูถึงบอกว่า คู่ชีวิตคู่แต่งงานบางคนน่ะอยากมีครอบครัวอบอุ่นโถ ไม่ได้ต้องการไง อยากเฉยๆพอแต่งงานปั๊บโอ้ฉันแต่งงานกันแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้มีฐานะมั่นคงเรารักกันเราอยากมีครอบครัวอบอุ่น เราทำไหมไม่ได้ทำ อยากมีครอบครัวอบอุ่น แต่ อยาก ให้ลูกไปเรียนโรงเรียนไกลๆนู่นนให้มันตื่นแต่เช้ากินข้าวในรถวันๆให้มันกว่าจะถึงบ้านเนี่ยฟ้ามืดพอดีนะลูกถึงบ้านทุ่มสองทุ่ม อย่างเงี้ย รุ่นครูนี่ ถ้าฟ้ามืดไม่ถึงบ้านโดนฟาดกัน <laughs> คือเราเรียนใกล้บ้านกันไง คุณอยากมีครอบครัวอบอุ่น แต่คุณบอกลูกว่า ขอเกรดเฉลี่ย 3.7.8 นะ คุณอยากมีครอบครัวอบอุ่น แต่คุณกดดันลูกว่า ต้องนี่ต้องนั่นต้องนู่นแต่คุณอยากมีครอบครัวอบอุ่น งงไหม คุณอยากมีครอบครัวอบอุ่น แต่คุณบอกสามีว่าจะต้องสอบเป็นผู้อำนวยการต้องมีโน่นมีนี่มีนั่นคุณอยากมีครอบครัวอบอุ่นแต่คุณช่วยกันสร้างนี่นะ บ้านหลังเล็กๆที่อยู่กันเนี้ยคอนโดเล็กๆที่อยู่กันกระทัดรัดพอดีกำลังสบายๆ คุณอยากได้ตรงนี้มากกว่า อยากได้หน้าได้ตาอยากได้บ้านหลังใหญ่ขึ้นรถหรูขึ้นเอาแบบมีที่วิ่งเล่นมี ดูแล้วอลังการไม่อายใครคุณก็เลยไปทำตรงนั้น พอคุณไปสร้างวัตถุอะไรเยอะๆๆ แล้วคุณจะมีเวลาให้ครอบครัวไหมล่ะไม่ ต้องทำงานเพิ่มเพื่อสนองความอยากของเราสนองกิเลสของเราว่าเอ้ยบ้านหลังใหญ่รถนะบางคนบอกก็มีรถมีลูกแล้วก็ต้องมีรถแบบรถครอบครัวไงรถที่มันดูแบบรถสำหรับคนมีลูกเขาโถคุณ สมัยก่อนเขามีลูกเขาก็นั่งสองแถวรถเมล์กันได้นะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ทำเพื่อลูกไง อย่าเถียงดิคุณรู้คุณก็เอาลูกมาอ้างไปงั้นน่ะ บางทีเราอยากได้บ้านหลังใหญ่ขึ้นให้มันดูแบบโครงการดีขึ้นดูหรูหราแล้วคุณก็บอกว่าก็มีลูกไงก็ให้ที่ลูกมีที่วิ่งเล่นมันได้วิ่งเล่นที่ไหนแล้ววันๆมันอยู่บนท้องถนน กินข้าวบนรถนะกลับบ้านเด็กหลับน้ำลายยืดในรถตู้ จริงๆคุณไม่ได้อยากคุณอยากมีครอบครัวอบอุ่นแต่คุณไม่ take action คุณอยากมีครอบครัวอบอุ่น แต่คุณไม่ได้พาลูกไปแบบไปสวนไปอะไรคุณนั่งปัดมือถือกันเดี๋ยวก็แม่เลือกเพลงใส่สิเดี๋ยวแม่จะอัพ story เดี๋ยวแป๊บนึงคือคุณนะพ่อก็แบบโอ้พ่อไม่ว่างวันหยุดพ่อต้องนัด เพื่อนที่ทำงานไปที่เล่นกอล์ฟพ่อมีธุระทุกคนมีธุระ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 ไม่มีเวลาให้ลูกเลย แต่คุณอยากมีครอบครัวอบอุ่น เห็นไหม เห็นอะไรไหม เราแค่ wish for เราคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะ drop อะไรลงมา อยู่ๆ แม่ ครอบครัวอบอุ่น ขึ้นมาเฉยเลยโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไร คุณเข้าใจยังครูไม่ได้ว่า หรือครูว่า <laughs> จริงๆ ครอบครัว ที่เกิดความคาดหวังครอบครัวที่แบบเธอต้องอย่างนั้นเธอต้องอย่างนี้ฉันถึงจะรักเธอฉันถึงจะชื่นชมเธอฉันถึงจะภูมิใจฉันถึงจะมีความสุขเธอต้องไปแม่บางคนนะอันนี้คือเด็กๆเป็นผู้หญิงเป็นซึมเศร้าค่ะ เอาลูกเดินสายประกวดนางงาม นะตั้งแต่อายุน้อยๆ มีความฝันว่าลูกฉันจะต้องเป็นนางงาม ลูก อยากกินเค้ก กินได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวมีพุงลูก เด็กที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเขานะมีพุงกันเป็นแถว มีความสุข น่ารักตามวัย โตขึ้นเนี่ยมันก็ผอมเองแหละถ้ามันออกกับคืออันนี้ในความเชื่อส่วนตัวครูนะครูเคยสังเกตหลายคนใครจะเอาใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรครูรู้สึกว่าเวลาครูมีหลานมีอะไรครูรู้สึกว่าเฮ้ย เด็กให้มันกินเยอะๆไว้ก่อน มันจะได้สูงๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปลดเอาทีหลัง ปรากฏว่าบางคนนะแม่กลัวลูกกลัวลูกกลัวลูกอ้วน ให้ลูกกินน้อยคุณสังเกตดูนะให้ลูกกินน้อย มันไม่อ้วนแต่มันก็ไม่สูง บางคนนะครูงงมากเลยครูนึกว่าเด็กแบบเด็กหลัก ไม่ถึง10 ขวบอะ ที่ไหนได้โอ้อายุ20 กว่าแล้วทำไมตัวมันเล็กแกนขนาดนี้มันตรงนี้ยุคเด็กยุคหลังมันจะมี2ประเภทคือซ้ายจัดขวาจัดไอ้ประเภทสูงก็สูงสูงแบบโอ้โหตัวยังกับแบบนะตัวยังกับยักษ์เลยนะกับอีกประเภทนึงเป็นประเภทแกลนเหมือน ET ตัวนิดนึง เพราะอะไรกลัว แล้วเด็กบางคนนะแม่บางคนอันนี้ครูขออนุญาตจริงๆนะเราอย่าเอาความกลัวของเราไปใส่ลูกเลย แม่บางคน เวลาลูกจะกินอะไรอะไม่เอาลูกเดี๋ยวอ้วนกินไอ้นี่เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวปรากฏว่าเด็กแกรนอันนี้ครูไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้มันเป็นคนที่ครูรู้จักจริงๆนะแกรนค่ะ ไม่โตคือ ปัจจุบันเขาอายุ20กว่าจะแต่คุณดูข้างหลังคุณนึกว่าประมาณ 7-8 ขวบ คือแกรนเลย แล้วแบบ มันไงเขากลายเป็นคนหมกมุ่นเขากลายเป็นคนกลัวอาหารกลัวนู่นกลัวนี่กลัวอ้วนอะแล้วมันไม่มีความสุขเอาจริงนะแล้วเวลามีความสัมพันธ์นะ คบกับแฟนนะผู้ชายไม่มีใครก็ชอบหรอกคุณไอ้นี่อ้วนไอ้นี่อ้วนคือมันใช้ชีวิตยากอะแล้วเด็กเขาไม่รู้ผู้หญิงเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไร คือเขาถูกปลูกฝังมาเนี่ยคุณแม่ก็เอาลูกเดินสายประกวดนางงามอยากให้ลูกเป็นนางงามอยากให้ลูกเป็นเพราะว่าไม่รู้เป็นความฝันของคุณแม่แล้วแม่ทำไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะเขาอันนี้เคสนี้เป็นเคสจริงที่ว่าแม่เป็นคนไทย ที่มาจากต่างจังหวัดแล้วผิวค่อนข้างคล้ำแล้วก็แต่งงานกับผู้ชายที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนว่างั้นเถอะลูกก็แบบลูกก็ขาวๆหน่อยลูกได้ผิวพ่อขาวหมวยอะไรอย่างเงี้ย ผิวสวย ไม่ให้ลูกโดนแดดไม่ให้ลูกอะไรเลยทาครีมทาอะไรแล้วก็ลูกเดินสายประกวดปรากฏว่าลูกเครียด แล้วลูกจะมีความสุขได้กอดแม่ก็ตอนที่ ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย มันจะมีความสุขมันจะเป็นครอบครัวอบอุ่นได้ยังไงอะ นึกภาพไม่ออกเลยพวกที่แบบเอาลูกไปเดินสายประกวดอะไรต่างๆโดยที่เขาแบบต้องคือมันไม่ดีต่อชีวิตเขาอะชีวิตและสุขภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อสนอง need พ่อแม่แบบเนี้ยครอบครัวแบบนี้มันก็อบอุ่นไม่ได้ไง คือครอบครัวอบอุ่นมันจะต้องเกิดจากความที่ เขาเองก็ต้องมีความสุขด้วยคือทุกคนน่ะทุกหน่วยอะครอบครัวมันเกิดจากหน่วยมันเหมือนกับ ทีมฟุตบอลอะมันมี11คนสมมุติทีมฟุตบอลเนี่ยคือทุกคนต้องมีความสุขไงมันไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเป็นแกนหลักของทีมคนนี้จะต้องแบบเป็นคนที่แบกทุกอย่างไว้ความหวังของที่บ้านอยู่ที่ ลูกจะได้เป็นนางงามหรือว่าบางคนแบบความหวังของที่บ้านคือลูกอะเป็นหมอลูกแล้วเอาจริงๆไม่ได้ดูถูกไม่ได้ดูแคลนพูดตรงๆเลยนะความรู้ความไม่ใช่ความรู้ความรู้มันแล้วแต่จะหาแต่ความสามารถเนี่ยหรือว่าระดับปัญญาระดับสมอง IQ เนี่ยนะมันเป็นถ่ายทอดทางพันธุกรรม คือมันเหมือน DNA เราอะนึกออกไหมถ้าพ่อแม่ไม่ได้ genius ลูกมันก็ไม่ค่อยลูกไม้มันก็หล่นไม่ไกลต้นทีนี้ถ้าพ่อแม่เองเนี่ยตัวพ่อเองยังสอบหมอไม่ได้ก็แสดงว่าความสามารถพ่อกับแม่มีอยู่แค่นี้IQ อาจจะแค่นี้ใช่เปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลูกคุณน่ะสอบหมอไม่ได้เนี่ย มันก็ธรรมดาหรือเปล่าถึงแม้ว่าคุณจะ push แค่ไหนก็ตามเขาอาจจะไปแบบไปกวดไปอะไรก็ตามนะแต่ระดับความสามารถอะมันก็จะไม่ต่างจากเราเหมือนกับสังเกตไหมบางคนพ่อแม่มีลักยิ้มลูกก็มีลักยิ้มบางทีพ่อแม่มีตำหนิอะไรเงี้ยคือมันถ่ายทอดกันมาแล้วคุณไป push เขาให้ไกลกว่าที่คุณเป็นอยู่อะมันกดดันนะ ถ้าเขาเข้าไปได้เองอะหรือเขาอยากเป็นน่ะมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะการที่หลายคนน่ะพูดว่าอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์กับครอบครัวที่มีความสุขคุณต้องแยกให้ได้นะว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอะสมบูรณ์แบบเลิศเลอ perfect โอ๊ยลูกฉันเก่งหลายคนนะบอกว่าลูกฉันเก่งมากเลยลูกฉันน่ะสอบได้ที่นั่นที่นี่ลูกฉันอย่างงั้นลูกฉัน genius อย่างงี้ อันนั้นน่ะมันเป็นความสุขของคุณเวลาที่คุณโชว์ชาวบ้านชาวช่องเวลาที่คุณอวดชาวบ้านชาวช่องแต่คุณถามลูกหรือยังว่าเขาอยากมีชีวิตแบบนี้หรือเปล่าและนี่คือความสุขของลูกหรือเปล่า ใช่ป่ะที่เป็น trophy ของพ่อแม่นะพ่อแม่หลายคนดูตรงเนี้ยเริ่มนั่งไม่ติดเริ่มเกลียดครูแล้วอีนี่มึงไม่รู้อะไร อะไรอย่างเงี้ยครูรู้แหละครูเข้าใจครูรู้ประจำนะแต่ว่าไม่มันต้องมีใครสักคนที่ต่อสู้เพื่อเด็กๆเพื่อให้ครอบครัวอบอุ่นเพราะครอบครัวอบอุ่นมันต้องเกิดจากความที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีความสุขไม่ใช่ว่าคนหนึ่งมีความสุขกับการที่อีกคนหนึ่งมาทำให้ฉัน fulfill มาเติมเต็มให้ฉัน ถ้ามีพ่อแม่บางคนโหอาละวาดลูกมากเลยพอเห็นผลการเรียนลูกตกขึ้นมาปั๊บเนี่ยทำอย่างกับลูกไปฆ่าใครตายอะไรเงี้ยแล้วพออีกเทอมนึงลูกปรับปรุงตัวลูกได้เกรดดีโอ้โหลูกรักคือเราไปรักเขาแบบมีเงื่อนไขอ่ะแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะไม่ได้มีคุณค่าแต่เกรดอ่ะมีคุณค่าเขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ตัวเองให้พ่อแม่รู้สึกว่ารักฉันรักฉันเดี๋ยวฉันจะทำเกรดให้เดี๋ยวฉันทำ 3.7 3.8 นะเดี๋ยวฉันจับ 3.9 เลยนะเราต้องรักฉันนะเด็กก็เลยรู้สึกว่าตัวเองต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองเด็กเหล่านี้นี่คือเหตุผลที่บางคนน่ะไม่เข้าใจไงว่าเอ๊ะทำไมโหเด็กเรียนคณะแพทย์นะแต่ทำไมกระโดดตึก ทำไมเก่งขนาดนี้เป็นฉันฉันไม่โดดตึกหรอกคุณรู้ได้ยังไงที่เขาโดดตึกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาถูกพุชนะเด็กบางคนที่เราเอ๊ะ genius จังเลยนะแบบเรียนนะที่ได้ข่าวออกต่างประเทศมหาลัยอันดับหนึ่งอันดับต้นๆที่แบบว่าไม่เก่งจริงเข้าไปไม่ได้ปรากฏว่าเด็กคว้าปืนไล่ยิงคนนะเป็นโรคจิตโรคอะไรเนี่ยมันเกิดจากอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปเอาความสุขมาจากไหนถ้าความสุขของเราเกิดจากการที่เรากดดันคนอื่นให้มา pressure มาเติมเต็มเราดังนั้นการที่เราอยากให้ครอบครัวอบอุ่นเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าครอบครัวอบอุ่นเป็นยังไงไม่ใช่ครอบครัวอบอุ่นคือครอบครัวในฝันของฉันครอบครัวที่ทุกคนได้ดั่งใจฉันและนั่นเรียกว่าครอบครัวอบอุ่นแสดงว่าขอบอกเลยนะคุณอาจจะเข้าข่าย narcissist เข้าข่าย narcissist เข้าข่ายคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางรักษาได้รักษาเถอะเพราะว่าก่อนที่ บ้านจะพังไปกว่านี้ครอบครัวหลายครอบครัวพังเพราะอะไรเพราะว่าเราเข้าใจว่าครอบครัวอบอุ่นคือครอบครัวที่ฉันต้องการคือครอบครัวในฝัน แต่ไม่ใช่ครอบครัวที่ ลูกมีความสุขคนสมาชิกในครอบครัวมีความสุขนะไปทบทวนนิดนึงว่าระหว่างความสุขกับความสมบูรณ์แบบมันเป็นคนละเรื่องกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยอ้อยเวลาในคลิปหมดอีกแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครต้องการปรึกษาครูแอดไลน์มาจองเวลานะคะเป็นการส่วนตัวได้ที่ 0897456111 ค่ะ